สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ หมอลำเดชะน้อยผ้ามาโล่งท่านขนมจีนพี่น้อง ชาวจังหวัดศรีสะเกษของเฮาครับพี่น้องครับ ปาดโรงท่านเป็นตาแซ่บแห้งขนมจีนเด้อพี่น้องเด้ออยู่ที่วัดพระโตสงกรานต์ปีนี้ มีโรงทานทางจังหวัดศรีสะเกษ น้ำขนมจีนเป็นคือหอมแต่เหรอ ปาด อยู่วัดนี่เด้อเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อขนมจีนเพิ่น เดี๋ยวให้ให้เบิ่งพี่น้องให้เบิ่ง เบิ่งเบิ่งน้ำยาน้ำกันเด้อ อุ้ยสุดยอดพี่น้องครับ <coughs> โดยเฉพาะนางล่ำหลังจากฟ้อนแล้ว ก็มากินขนมจีนแล้วครับพี่น้อง หลังจากทำการแสดงฟ้อนล่ำบวงสรวงเมื่อยแล้วครับมานั่งกินขนมจีนแล้วครับ เนี่ยมีแต่นั่งร้องนั่งล่ำของเฮาครับพี่น้องครับ ปาด <coughs> ลูกค้าเพิ่นหลายเด้อพี่น้องเด้อ ขนมจีนอร่อยอร่อยนะครับ
ครับซึ่งในขณะนี้นะครับเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีโดยประมาณ
ฮะ เอาที่ล่ะ กินที่ล่ะเป็นตาแซ่บได้กินหอมขนาดเลย
นะครับสำหรับท่าน ข้าราชการที่แต่งกายด้วย